สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ KoolKaset Today ค่ะ วันนี้นะคะจะขอพาเพื่อนๆมารู้จักการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมกันค่ะ การที่เราจะเลี้ยงไหมได้สิ่งสำคัญอันดับแรกคือต้องมีอาหารของไหมนะคะ หนอนไหมที่เราเลี้ยงกันอยู่นี้จะกินอาหารเพียงอย่างเดียวนะคะ คือใบหม่อนเท่านั้น ดังนั้นนะคะเราจำเป็นจะต้องปลูกหม่อนให้เจริญงอกงาม มีใบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งก็ต้องอาศัยหลักวิชาการทางด้านพืชกรรมเข้าช่วย เช่น การตัดแต่งกิ่ง การบำรุงรักษาใส่ปุ๋ยและปราบวัชพืชค่ะ หม่อนเป็นพืชยืนต้นประเภทไม้พุ่มนะคะ เนื้ออ่อนเจริญเติบโตได้ดีในเขตร้อนและเขตอบอุ่นค่ะ ก่อนปลูกนะคะ ควรเตรียมดินโดยการไถพรวน และตากดินให้หญ้าตายสัก สองถึงสาม วันเป็นอย่างน้อยค่ะ ตัดกิ่งที่มีอายุประมาณ หนึ่ง ปี เป็นท่อนยาวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรนะคะ มีตาประมาณ ห้าถึงหก ตา ชำไว้ในทราย แกลบเผาหรือขี้เลื่อยล่วงหน้าสักหนึ่งเดือน ปักลงในดินที่เตรียมไว้ให้เอนประมาณ หกสิบ องศา เพื่อป้องกันไม่ให้กิ่งแห้งตายค่ะ ควรปลูกสองกิ่งให้ไขว้กันเป็นรูปกากบาทนะคะ โดยฝังกิ่งให้ลึกลงไปในดินประมาณ สองในสาม ของความยาวกิ่งค่ะ ให้มีตาโผล่อยู่บนดิน สองถึงสาม ตา เมื่อต้นโตดีแล้วประมาณ สามถึงหก เดือน ควรตัดออกให้เหลือต้นเดียวค่ะ ในเมืองไทยเราสามารถปลูกหม่อนได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมนะคะ แต่ละช่วงที่เหมาะที่สุดคือต้นฤดูฝน เพราะฝนจะช่วยทำให้หม่อนได้รับความชุ่มชื้นสูง ทำให้หม่อนตั้งต้นได้เร็วค่ะ เมื่อหม่อนเจริญเติบโตได้ดีแล้วจะทนแล้งได้ดี เพราะมีระบบรากแข็งแรงยังลึกลงไปในดินได้หลายเมตรนะคะ สามารถดูดน้ำที่อยู่ในดินลึกๆได้ค่ะ หากเพื่อนๆเกษตรกรท่านใดสนใจปรึกษาเรื่องการดูแลต้นหม่อน สามารถคอมเมนต์หรือทักเข้ามาได้ที่คลินิกพืช KoolKaset ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ